พี่จะไม่ยอม พี่จะได้ปูบอมตั้งแต่20ใบแรกเป็นไง ความมั่นใจในการสุ่มมัน เยอะน่าสนใจว่าฉันพี่ดวงดีเว้ยสุ่มแล้วเป็นมาเกตสุ่มไม่ก็ดวงดีได้ก่อนเว้ยเฮ้ยแม่งบอมไปแล้ว <laughs> อาจจะแค่ให้สุ่มแล้ว80ใบแรก ได้แล้วบอม ตบมือเราเลย กำจัดเรานี้ไว้หมดสิ้นแล้วโลกวันนี้จะเป็นของพวกเรา
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのもの。
เอาเสียงดัง มานะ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  อ่ะ ลาไปสองกดรัวเลย โอ้โหม่วงตั้งแต่แรกเลย พี่ดวงจากอะไรเนี่ย
早速調査を始めますか。
ครับพี่ยอดมาก เฮ้ย อะไร โอ้มึงโหลดอะหล่นเน็ตแน่เลย
目指せ。
ไป โอ้ได้แล้ววอร์มสีทอง สีทองเอ้ย ทุกคนโอ้ my god กู ใช่
น่ะ กูสุ่มได้สายชายเลย
หวานใช่ไหมอะไร
みんなが俺の肉体を見ている。みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
กี่ใบละสี่เอ้ย40ใบได้ดวงดีนะ
ไม่ดวงดีนะ
ออกไปมึงออกมาทำไม
เป็นไงล่ะ
ไปไกลๆ เออว่าได้5ดาวแล้วพี่ก็ได้ใช้ พูดยาวมากไปพูดจบ
自分たちに進化の必要性がないと。
พี่สุ่มยังไงพี่ก็ได้เพราะบัตรกูครบ <laughs> บัตรกูมีครบ โธ
早速調査を始めますか。
่ พี่หัวร้อนการได้รักชายแต่ถ้าได้รักชายใต้ดินเนี่ยกูหัวร้อน กู5ดาวแล้วนะไอ้ดิน
我々は数が増えすぎ。
เฮ้ยเดี๋ยวก็จะครบโควต้าเดี๋ยวจะ อีกไม่นานก็จะครบมันอีก2รอบก็ครบโควต้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฉันแค่ทำทุกอย่างเพื่อความยุติธรรม
今日は歌手として
6 ดาวแล้ว
新曲の宣伝に来た。
นั่นมีคนได้บอมไปแล้ว ไอ้พวกดวงดี แล้วทอง โอ้สุ่มจนครบโควต้ายังไม่ได้เนี่ย
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
อะตอมิก ตาพี่แล้ว ยังไม่ได้นะรอบเนี้ยได้แน่ ได้แน่ชอบ ฉันอยากจะโอ้ อะตอมิก
アトミックザ俺に切れないものはねえ。
ไอ้สัตว์เอ้ย ไปก้าวกันก็ไปมึงดูดิมันจะออกไหมโอ้ไม่น่าออก ไม่น่าออก เฮ้ยมาแล้วค้างนานอย่างนี้ปูบอมออก ปูบอมนั่นไงนั่นไงโอ้โหปูบอม ข้าจะละ โอ้โหได้สองตัวเลย
เป็นไงล่ะนี่ได้ดาบ3ตัว ดวงโคตรดี
เดี๋ยวก็ดี